บริเวณโต๊ะด้านหน้าในส่วนของจุดลงรอลำดับหมายเลขและสามารถใช้หมายเลข
นำเรียนครับว่าจังหวัดลำพูนเราจัดงานลักษณะนี้มา สวย 4 ครั้งที่ผ่านมา เราได้ เงินเข้ากองทุนถึง 48 ล้านบาทเศษ นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขมีเงินเข้ากองทุนที่ผมนำเรียนถึงเกือบ50ประมูลนะครับเราจะจัดให้มีการประมูลด้วยวาจาอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมี เว็บไซต์ 15 พฤศจิกายนนะครับประมูลตั้งแต่เวลา 8:30 น.แล้วก็ผู้ที่ไปให้กำลังใจผู้ที่ไปสังเกตการระบบทะเบียนดิจิตอลนะครับในการออกแบบสีแต่จะเป็น กำแพงเมืองนะครับจะเป็นแล้วก็จะมี เรื่องราวเป็นเรื่องเล่า
ก็เห็นเข้าคิวกันอยู่นะคะไม่ทราบว่าลงทะเบียนกันเรียบร้อยหรือยังนะที่พุทธาภิเษกนะคะที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเรียบร้อยแล้วนะคะโดยท่านเจ้าวาดนะคะท่านเจ้าวาดได้
เลยนอกจากตัวเลขจะเป็นมงคลแล้วนะครับยังตัวอักษรนะครับมีแค่1111นะครับ เรียนทุกท่านเป็นต้นเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ตลอดกาลดิฉันได้ยินแม่ค้าในตลาดทางขนส่งตั้งไว้ก็คือก่อเกิดโชคลาภตลอดกาลนั่นเองนะคะในครั้งนี้ครั้งที่ 5 ค่ะเป็นตรงจังหวัดลำพูนเจ้า แหล่งข่าวนะคะท่านไหนที่สนใจจะประมูลในวันที่ได้ให้รายละเอียดไปนะคะก็ดอกโบราณของจังหวัดลำพูนมีดอกทองกวาวค่ะซึ่งเป็นดอกประจำจังหวัดลำพูนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลำพูน